มีน้องบางคนบอกว่าสิ่งที่อยากได้คือนารูโตะแต่ความเป็นจริงกลับได้เซนนิสึมาซะงั้น ไอ้น้อง มันจะเป็นเซนนิสึได้ยังไง นี่มันนารูโตะชัดๆ คือถ้าไม่เป็นนารูโตะแบบนี้นี่กูคงเป็นไซตามะไปแล้วนะฮะ ผมร่วงหมดนะฮะ กัดผมผมเสีย แต่เอาจริงๆเนี่ย อันนี้ขนาดแก้มาสองรอบแล้วนะครับ ผมว่ามันก็ยังไม่นารูโตะขนาดนั้นนะ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมนี่กับผมวันนี้เนี่ยฮะผมภูมิใจนำเสนอหวัดดีนารูโตะฮะ เป็นรายการที่ผมจะมานั่ง รีแอคชั่นนะครับ ทุกอย่างนะครับผมที่เกี่ยวกับนารูโตะนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่า เป็นวันที่ผมเข้าใกล้นารูโตะที่สุดแล้วนะครับ ชุดก็ใช่ นาฬิกาก็ใช่ ไอ้เฮียนี่ก็ใช่ ฮ่าฮ่ารอบนี้ผมผมก็สีเดียวกับนารูโตะฮะ โอ้โห ท่านโฮคาเงะแล้วผมขอ spoil ไว้นิดนึงแม่น้องคู่ของเรา นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยตั้งหลักปฏิญาณกับตัวเองไว้แล้วว่าผมจะซื้อฟังโกป๊อปเฉพาะนารูโตะเท่านั้น เฉพาะตัวนารูโตะเท่านั้น แต่แต่นี้ไม่ไม่ไม่นับนะครับผม เพราะว่ายังไงมันก็ยังมีโตะอยู่นะ ไอเกะเนี่ยถือว่าเป็นตัวแถมแล้วกัน แต่การซื้อน้องคุมาเนี่ยนะครับผมมันถือว่าเป็นการแบบอื้อหือจะผมตัดสินใจอยู่นานมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุรามะก็เป็นส่วนหนึ่งของนารูโตะเหมือนกัน เราจะขาดเขาไปได้ยังไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้หวัดดีนารูโตะนะมึงจะมาพร่ำอะไรเนี่ยฮะ ก็ถ้าใครเข้ามานะครับยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน ก็ใครที่ชอบรายการนี้นะครับผมจะแปะ playlist เอาไว้ตรงรูปตัว ไอ ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากไปดู อี พี เก่าๆนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับ และจบคลิปนะครับเราก็จะมี playlist ขึ้นไว้เช่นกัน ทางที่ดี มึงรอจบคลิปดีกว่า แล้วกูจะแปะไอ้ตรงนี้ไว้ทำไมวะ แดกน้ำแป๊บ โอ้โห ทำไมแอร์วันนี้มันร้อนจังเลยวะเนี่ย สงสัยเจตจำนงแห่งไฟของผมมันพุ่งพล่านนะฮะ แล้วกูจะใส่หูฟังไงวะเฮียผมกูก็ดูทุเรศแย่เลยดิวะ ได้ปะปั๊บ ไม่เป็นไรวันนี้เนี่ยผมได้เข้าใกล้นารูโตะที่สุดแล้วนะครับ คลิปหวัดดีนารูโตะอื่นๆเนี่ยผมอาจจะไม่เป็นอย่างนี้อีกแล้วนะฮะ คลิปแรกนะครับมาจากคุณจอช โอ้จอช โอ้ย โอ้โห ยัดเคขาทง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามึงนี่มันขึ้นเต่าจะชัด เฮ้ย แต่ประสานอินได้นะฮะ ไอ้เหี้ยประสานอินถูกด้วย ใช่ป่าวะ ฮะ ใช่ป่าวะ อันนี้กูไม่ได้มาจับผิดนะ แต่กูอยากรู้จริง โอ้มันไม่ใช่นะ แต่แต่มันก็ใกล้เคียงนะ คืออย่างน้อยมีอันนี้มานี่ก็ถือว่าถูกต้องแหละ ถึงแม้ว่าถ้าปล่อยคาถาไฟเขาแม่งจะเหมือนกับขึ้นเต่าไปหน่อยก็เถอะ แต่ประสานอินแบบนี้นี่มีแค่ในการ์ตูนนารูโตะแน่นอนนะ หรือเปล่าวะเฮียกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คือไอ้สัญลักษณ์นี้มันชัดมากเลยนะ คลิปต่อมานะฮะมาจาก โอ้โห ผมอ่านไม่ออกอะฮะ จริงมันก็เป็นภาษาเพื่อนบ้านแล้วนะฮะ กูควรจะอ่านออกนะ เอาเฮียทำไมกด เอาเฮียกดฟังไม่ได้ เขาชื่อว่านายรีโอครับโหผมชอบกินด้วยนะเนี่ย โอ้มาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอัพ <laughs> แม่งฮาจนตากล้องยังขำอ่ะโอ้โหผมนึกว่าจะได้เจอเจ้าสำนักแล้วนะฮะตอนนี้ เขาจัดเต็มกับผมฮะวันนี้เขาแสดงวิชาด้วย เสียงดังฟังชัดนี่กูนึกว่าข้ามเรื่องมานะฮะกูนึกว่าไซตามะโอ้โหถ้าไซตามะมาอยู่ในโลกนินจาเนี่ยผมว่าคงจะน่ากลัวแย่เลยเนี่ยนารูโตะกูคงเอาไม่อยู่ <laughs> เรียกว่ากระบวนท่าของนายเนี่ยแน่มากแน่สิฮะดังป้องเลยเฮ้ยวันหลังเราหาอะไรอย่างงี้มาเล่นไหม <laughs> ไอ้จะหาเรื่องเจ็บตัวอีกก็กู มีมต่อมานะฮะมาจากคุณตินตินอุ้ยเหมือนจะมาจากเพจโบรุโตะอุซุมากิด้วยนะฮะโอ้โหตัดสะเดี๋ยว คาคาชิมาไงวะตัดสายฟ้าโอ้นี่เรียกว่าเป็นหน่วยเสริมช่วยรบนะฮะสู้กับจีเกนมาหาพ่ออีกแล้วเหรอคาคาชิ <laughs> ไอ้เหี้ยแรงอ่ะ โอ้ใครชอบคาคาชิอ่านมีมนี้เข้าไปนี่คือจุกเลยนะฮะมันเป็นความผิดของอุจิวะ อุจิวะเกี่ยวอะไรวะเนี่ยก็คือว่าอ่านี่เป็นภาพของตอนที่นารูโตะกับซาสึเกะกำลังสู้กับจิเกนนะครับผมในเรื่องโบรูโตะนะฮะคือเขาสมมุติมาว่าเฮ้ยถ้ามันมีคาคาชิอยู่ในนี้เนี่ย คาคาชิคงต้องตายเลยก็กลับไปหาพ่อแน่นอนเพราะว่าต้องเอ่ออันนี้อันนี้ขอ spoil นิดนึงนะครับ spoil นะ spoil คืออย่างที่เรารู้กันนั่นแหละนะครับว่าไอช็อตข้างบนเนี่ยนะครับผมนารูโตะกับซาสึเกะนี่คือแพ้เป็นขี้เลยนะแบบเป็นขี้แบบไอ้ขี้จริงๆระดับสเกลพลังนี่คือแบบโอ้โหนารูโตะซาสึเกะว่าเป็นเทพเจ้าแล้วนะฮะแต่พอเจอจิเกนเข้าไปนี่คือ ผมหมดคำจะพูดจริงๆแล้วถ้าสเกลพลังแบบคาคาชิมาโผล่ในการต่อสู้นี้เนี่ยนะฮะ มึงกลับไปหาพ่อแน่นอนและในภาพโบรูโตะเขาไม่มีเนตรวงแหวนแล้วนะครับผมคือสเกลพลังก็จะ drop ลงไปอีกนะก็เผื่อสำหรับบางคนที่ยังดูไม่ถึงนะครับผมผมแนะนำให้ไปดูนะครับภาพโบรูโตะเนี่ยมันก็ มันก็มีช็อตที่น่ารำคาญบ้างนะแต่แต่สำหรับผมผมไม่มีปัญหาผมขอแค่ได้ดูพี่นารูโตะเอ่อหาเหวจักรวาลพวกเนี้ยนะครับผมได้ดูพวกนี้ทั้งวันไม่ว่าจะเป็นตอนไร้สาระอะไรผมก็ดูหมดแหละนี่แหละติ่งที่แท้ true มีมต่อมานะฮะมาจากเพจนารูโตะแฟนคลับอ่าอุ้ยอันนี้เป็นซาราดะนะโอ้นี่ซาราดะเป็นโฮคาเงะนะฮะอันนี้ไม่มีจริงในเรื่องนะโอ้โหเรียกว่ามากันหมดฮะพ่อแม่รุ่นหกรุ่นห้าหาเหวมากันเพียบแสดงความดีใจไงอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้รุ่นสองกูยกทัพบกเลย <laughs> คือเขาไม่ชอบอุจิวะอุจิวะจะขึ้นเป็นโฮคาเงะไม่ได้นะอันนี้ก็ตลกร้ายอีกอันหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะรู้กันนะครับว่ารุ่นสองเนี่ยนะฮะอะไรเป็นอุจิวะนี่คือแกจะไม่ชอบเลยไอ้เหี้ยแล้วคือมีแม่งทำมาปั่นที่ผายธงแม่งคือเป็นรูปรุ่นสองไอ้สัตว์เออน่าคิดนะครับผมถ้าสมมติซาราดะได้เป็นโฮคังเงะขึ้นมาเนี่ยกูว่ารุ่นสองแบบว่าเออตื่นขึ้นมาเป็นสัมภเวสีคืนชีพสร้างกองทัพมาเลยอ่ะ ผมนี่แดกน้ำเลย คือมีอะไรที่เกี่ยวกับรุ่นสองเลยนะมันก็จะเกี่ยวกับอุจิวะหมดนั่นแหละไม่รู้เป็นอะไรนะคนแม่งชอบเอามาปั่นกันจังเลย มีมต่อมานะฮะมาจาก YouTube ช่อง Kishinpain นะครับผมชื่อคลิปก็คือ How Obito Lost His V Lost His V อีกแล้วเหรออันที่แล้วก็นารูโตะนะอ่ะคราวนี้มาโอบิโตะบ้าง อ่ะโห เรียกว่าเปิดมาก็ spoil เลยนะฮะเป็นช็อตที่รินตายนะครับผม กูกูกูเริ่มคิดไม่ดีแล้วสมองกูกูคิดกูคิดไม่ดีอันนี้คือไม่ใช่ร่างแยกด้วยนะ คาคาชิก็หลับไปแล้ว มือ มือนั่นมัน ไม่นะ ภายใต้แสงจันทร์ โอ้ฉากนี้มีจริงในอนิเมะนะฮะแต่ผมว่าหลังจากนี้ไม่น่ามีนั่นไงไอ้สัส no <laughs> ไม่ไม่อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูอ่านไม่ทันไม่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ้าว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 แม่งแย่กว่าเดิมอีก Don't try เขาบอกว่าอย่าไปลองที่บ้านนะเออแง่อะไรเฮียใครจะไปลองอ่ะแม่งคือแบบในฉากอนิเมะตอนนี้ทุกอย่างแม่งเป็นใจหมดแล้วเว้ยคาคาชิสลบนะฮะโอ้โหศัตรูตายหมดแล้วนะครับผมโอบิโตะแบบว่าถ้ามีความคิดสกปรกขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะฮะโอ้โหแม่ง dark เลยนะเว้ยนั่นมันศพนะเพื่อน แม่งภายใต้แสงจันทร์นะฮะ <sighs> แย่แย่แย่กูก็รู้แหละว่ามึงชอบรินนะแต่แต่ทำอย่างนั้นมันก็เกินไปหน่อยนะเพื่อน มีมต่อมานะฮะมาจากเพจนารูโตะแฟนคลับเมื่อคุณเมาแต่เบียร์ยังไม่หมดนะครับโอ้ฉันยังไหวอยู่แล้วนายยังไหวหรือเปล่าล่ะแต่ที่คาบนี่คือไม่ดีเลยนะเพื่อนนะตานี่คือเยิ้มนะนะโตะนะมึงเป็นโฮคาเงะนะมึงควรเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานนะกูเริ่มไม่ไหวแล้วอะ <laughs> ไอ้เกะกระตาแดงพอๆกันละอะไรเดี๋ยวมีม สิบแปดบวกปะเนี่ยคลิปกูเหลืองปะเนี่ยปากบอกแดกเบียร์นะฮะแต่ว่าในมีมนี่คือแม่งดูดกัญชาอยู่เฮ้ยฉันยังไหวอยู่เพื่อนแล้วนายยังไหวเปล่า ฉันว่าฉันก็เลยไม่ไหวแล้วล่ะฉันว่าฉันง่วงอยากนอนมีของหวานไหมเพื่อนหิวจังเลยเนี่ยหิวแปลกๆไม่ดีนะครับน้องๆมีมต่อมานะฮะมาจากเพจเดิมเลยนะครับนารูโตะแฟนคลับถ้าถามว่ามิสกิคือลูกใครนี่คือคำตอบอ่า อันนี้อันนี้อันนี้คือแคปมาอย่างนี้เลยไม่มีการใส่สีตีไข่ปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะนี่คือฉากจริงในอนิเมะอ่ะจริงๆนะกูพูดจริงๆจากใจเลยในช็อตนี้จริงๆในอนิเมะกูก็แอบคิดเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงเลือกสปาวแล้วมุมกล้องทำไมมันแบบ หน้าโอโรจิมารุกูคือสมยอมมากเลย โอ้ย เป็นมีมที่เอ่มเอ่มเอ่อเอ่มเอ่อว้าวจริงๆช็อตนี้เนี่ยมันมีโผล่มาหลายตัวนะครับแต่ว่าที่ทำให้คิดลึกก็อันนี้แหละ